สวัสดีครับ ในกรณีที่รถลูกค้าตกหลุม จะส่งผลอะไรกับรถของลูกค้าบ้าง เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะครับ
1. ล้อแม็กคดหรือล้อแม็กแตก ในกรณีที่ล้อแม็กคดทำให้รถสั่นขณะขับ ลมยางรั่วซึมจนกระทั่งยางแบนได้นะครับ แต่ถ้าเกิดกรณีล้อแม็กแตก อาจจะเกิดการเสียการควบคุมรถ จนทำให้เกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ 2. ยางบวมหรือแตก รถจะสั่นขณะทำความเร็ว จนอาจทำให้เกิดการสูญเสียการควบคุมรถจนเกิดอุบัติเหตุได้เลยนะครับ 3. ช่วงล่างหลวมเร็ว ความเสียหายจากแรงกระแทกขณะลงหลุมส่งผลต่อโช้คอัพ ปีกนก บูชยาง เพลาขับ เพราะช่วงล่างของรถจะเป็นจุดแรกที่ซับแรงกระแทกก่อนไปถึงห้องโดยสารนะครับ 4. ลูกปืนล้อแตก การกระแทกอย่างรุนแรงทำให้ลูกปืนล้อแตก หากปล่อยทิ้งไว้นานอาจทำให้เกิดความร้อนจนแกนเพลาไหม้ได้ จุดสังเกตเวลาปืนล้อแตกนะครับ คือเวลารถวิ่งเนี่ยจะมีเสียงหอนดังที่ล้อนะครับ 5. ตัวถังได้รับความเสียหาย โดยเฉพาะลูกค้าที่ติดตั้งสเกิร์ตนะครับ จะต้องกังวลเพราะว่าสเกิร์ตเนี่ยจะได้รับความเสียหายเพราะอยู่ด้านล่างสุดของตัวรถนะครับ 6. เกิดเสียงดังในห้องโดยสาร ชิ้นส่วนและโครงสร้างตัวถังที่ถูกเชื่อมยึดเข้าไว้ด้วยกัน อาจจะเกิดอาการหลวมทำให้เกิดเสียงน่ารำคาญได้นะครับ หากลูกค้าขับรถตกหลุมบ่อย หรือพบสิ่งผิดปกติ จะต้องรีบนำรถเข้าศูนย์บริการตรวจเช็คทันทีนะครับ หมดกังวลทุกปัญหาเครื่องยนต์สามารถเข้าศูนย์บริการเพื่อตรวจเช็คได้ที่ Best Auto Sale ทุกสาขานะครับ โดยเรามีทีมงานผู้เชี่ยวชาญพร้อมให้บริการทุกสาขาครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ที่กดนำมาเสนอให้กับคุณลูกค้า หวังว่าคุณลูกค้าจะชอบนะครับ ตอนนี้กดมีโปรออกรถ0 บาทนะครับ ทั้ง MG3 นะครับ และแคปยกสูงนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คิดถึง MG คิดถึงกดด้วยนะครับ สวัสดีครับ